อัจฉราพร ร่ำไห้ขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลไทยภูมิใจเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความเสียดายที่หลายคนนั้นลุ้นกันอย่างมากซึ่งทางอัจฉราพรคงยศดาวตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกมาเปิดใจหลังแพ้สหรัฐอเมริกาในศึกลูกยางโลก สองพันยี่สิบสอง วันที่ แปด ต่อ ค หกสิบห้า ความเคลื่อนไหวหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติสหรัฐอเมริกา ไป สองถึงสาม เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ถึง สิบเจ็ด สิบสาม ถึง สิบห้า ในศึกลูกยางชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง รอบ สอง กลุ่ม เอฟ นัดสุดท้ายณ แอตลาสอารีนาเมืองวูดประเทศโปแลนด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจบเกมเพียวอัจฉราพรคงยศหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมสาวไทย กล่าวว่าหนูดีใจมากๆค่ะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับชัยชนะในนัดนี้แต่หนูดีใจกับการแข่งในแมตช์นี้มากๆค่ะก็คือแบบเราสู้กันยิบตาจริงๆฝั่งเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันหนูรู้สึกว่ามันเป็นแมตช์ที่ดีมากๆแล้วก็เป็นแมตช์ที่น่าประทับใจมากๆและจะเป็นแมตช์ในความทรงจำของเราหลายๆคนค่ะ ส่วนบทสรุปชิงแชมป์โลกถือว่าเราทำได้ตามเป้าหมายและค่อนข้างได้เกินเป้าหมายด้วยในรอบแรกถึงแม้รอบสองเราจะแพ้ทุกนัดแต่หนูเชื่อว่านี่แหละคือประสบการณ์ของเราจริงๆที่เราสามารถเก็บเกี่ยวและนำไปใช้เพื่อพัฒนาทีมของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ นัดนี้ก็ทำเต็มที่เล่นให้สนุกเล่นของเราไปเพราะที่เหลือก็เป็นกำไรของเราแล้วไม่อยากให้ทุกคนกดดันหรือแบกความเครียดไว้อยากให้แมตช์นี้ปลดปล่อยทุกๆอย่างที่เราซ้อมกันมาเอาออกมาใช้ในแมตช์นี้ให้หมดก็ขอบคุณแฟนๆที่เชื่อมั่นในตัวพวกเราไม่ว่าจะในวันที่พวกเราแพ้หรือชนะก็ยังอยู่ข้างๆเราก็อาจขอบคุณและช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะคะ